ท้ายสุดที่จะมาคุยว่าติดตรงไหนอะไรอย่างไรนะคะค่ะ icewave นั้นนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดไม่มีสารเคมีใดๆ นะคะแล้วมันเพราะอะไรที่มันจะไปช่วยเรื่องการปวดได้เพราะมันไปเพิ่มเบต้าออกซิเดชันในร่างกาย ซึ่งไปเผาผลาญไขมันได้ด้วยเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวทำไมการที่ไปเผาผลาญไขมันไปเพิ่มเบต้าออกซิเดชันนั้น มันไปเกี่ยวอะไรกับ icewave คือท่านเดวิดบอกว่าเกี่ยวสิเพราะการเจ็บปวดของมนุษย์นั้นตอนเรามีอายุมากขึ้นเซลล์ของผู้สูงอายุนั้นมันผลิตพลังงานไม่พอนะคะแล้วด้วยสาเหตุนี้เองพลังงานมันไม่ส่งมัน ไม่สามารถส่งไปถึงระบบประสาท ในสมองนะคะ nervous system พลังงานในเนื้อเยื่อมันก็ลดลงไปด้วยเนื้อเยื่อนั้นมันถึงได้มีอาการปวดนั่นคือการเปลี่ยนแปลงของพลังงานนะคะการนำไฟฟ้าในเนื้อเยื่อของเราบางทีนั้นมันมีมากเกินไปหรือมันมีน้อยเกินไปแล้วแผ่นแปะของเรานั้นมันไปเพิ่มพลังงานให้แล่นไปสู่เนื้อเยื่อของเราเพราะฉะนั้นอาการปวดนั้นก็ลดน้อยลงโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมี แบบที่ท่านทราบไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะบรรเทาอาการปวดได้นอกจากการใช้สารเคมีหรือมอร์ฟีนหรือยาแก้ปวดนะคะแต่ผลิตภัณฑ์ของเราไม่มีสารเคมีเข้าไปในร่างกายมันอย่างไรก็เป็นพลังงานอีกแล้วนะคะ ท่านเดวิดภูมิใจมาก เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ icewave ของท่าน เพราะว่าท่านยังได้อธิบายอีกนะคะว่า ตอนที่ท่านทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียนั้นท่านไปออสเตรเลีย ท่านไปประชุมนะคะในที่ประชุมนั้นมีคนมากกว่า400คนแล้วท่านก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปติดให้ผู้ชายท่านหนึ่งที่เป็นพาร์กินสันนะคะที่ไม่สามารถเดินได้ แล้วอยู่บนรถเข็นท่านได้ทำอะไร ท่านเดวิดได้ใช้ icewave นะคะและกลูตา ติดให้นะคะแล้วเหลือเชื่อมากต่อหน้าคนประมาณมากกว่า400คนนั้น ผู้นั้นนะคะคนที่ปาร์กินสันเป็นปาร์กินสันอยู่บนวีลแชร์นะคะลุกขึ้นเดินหลังจาก1ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องมีใครพยุงด้วยนะคะ อันนี้มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของหลายๆคนที่ทำให้ท่านเดวิด ภูมิใจในผลิตภัณฑ์ของท่านมาก แล้วท่านยังบอกอีกด้วยว่านะคะ การที่เราใช้ X39 นั้นไปช่วยให้เราย้อนวัยได้ แต่ icewave นั้นก็ช่วยให้คนหายปวดนะคะ หายเจ็บโดยระยะเวลาอันเร็วได้ เป้าหมายของท่านคืออะไรนะคะ คือ ทำให้เราแก่เฉพาะเลขตัวเลขเท่านั้นนะคะ แต่อายุของเซลล์ของเรานั้นจะทำงานได้นานที่สุดนะคะ อย่างที่เราปรารถนาที่จะทำ และท่านเดวิดยังบอกอีกนะคะว่า ถ้าเราเริ่มจะใช้เราจะเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของท่านนั้น ควรจะใช้ X39 นะคะ ติดที่ C7 นะคะ ที่คอหรือใต้สะดือ แล้วเราก็เอามาติด icewave ตามที่ผู้มุ่งหวังมีอาการปวดตามจุดต่างๆนะคะ เพราะว่า